สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โผล่มาแล้วส่งสัญญาณอะไร ปีย์ผู้เคยถูกกล่าวหาว่าวางแผนล้มทักษิณ แนะประยุทธ์ทำอะไรก็ทำเลย ปีย์ มาลากุล ผู้เคยถูกกล่าวหาว่าวางแผนล้มทักษิณปี สี่เก้า แชร์โพสต์หมอถึงนายก อย่าเสียเวลายุบสภาเลือกตั้งใหม่ จะทำอะไรก็ทำเลย น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพจ เฟซบุ๊ก The Truth โพสต์ประเด็น ปีย์ มาลากุล แชร์โพสต์หมอถึงนายก อย่าเสียเวลายุบสภาเลือกตั้งใหม่ ลั่นจะทำอะไรก็ทำเลย โดยเนื้อหาระบุว่าจากกรณีนายปีย์ มาลากุล ณ อยุธยา ประธานกรรมการเครือแปซิฟิก ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีสถานการณ์การเมืองขณะนี้ที่นายกรัฐมนตรีกำลังเป็นเป้าโจมตีของฝ่ายตรงข้าม โดยระบุข้อความว่าต้องขอบพระคุณที่คุณหมอส่งมาครับ อยากโพสต์จริงๆครับ ให้เพื่อนๆลองอ่านดูครับ จากผมคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา แปดสิบสาม ปี ทำใจร่มๆนะ แปลกแต่จริง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีไทย คนเดียวคนแรก ที่นิตยสารระดับโลก ชื่นชมว่าดีที่สุด แต่คนไทยกลับมองไม่เห็น และพยายามขับไล่อยู่ในขณะนี้ แต่คนไทยบางคน ไม่ปิดก็อยากให้ปิด พอปิดก็บอกว่าจะไม่มีกิน พอแจกเงินก็บอกว่าใช้เงินภาษีมั่ว พอไม่แจกก็บอกว่าจะเยียวยากันยังไง พอไม่หยุดสงกรานต์ก็บอกว่าถูกห้ามไม่ให้ไปเยี่ยมญาติ พอให้เดินทางไปเยี่ยมญาติ แต่ต้องกัก สิบสี่ วัน ก็โมโห พอให้อยู่บ้านก็บอกไม่สะดวก พอให้ออกมาได้ก็บอกเราต้องยอมเจ็บแต่จบ พอไม่มียาก็บอกไม่รู้จักสต็อกไว้ พอมียาก็บอกแค่นี้จะพอไหม พอออกประกาศเยอะก็บอกไม่ชัดเจน สับสน พอประกาศน้อยก็บอกตกประชาสัมพันธ์ พอตัวเลขคนติดน้อยก็บอกปิดบัง พอตัวเลขเยอะก็บอกไร้ประสิทธิภาพ ล้มเหลว พอจะทำแบบจีนก็บอกเผด็จการ พอจะทำแบบอังกฤษก็บอกว่าทำไมไม่ทำแบบจีน พอมีหน้ากากบอกทำไมต้องใส่ พอบอกต้องใส่ บอกไม่มี พอไม่ให้กักตุนอาหารก็อยากกักตุนเพราะกลัวขาดแคลน พอไม่ห้ามกักตุนก็บอกส่งสัญญาณว่าเอาไม่อยู่เละแน่ สรุปไม่มีอะไรถูกใจคนไทยจริงๆ เราติได้ทุกเรื่อง ประเทศต่างๆในโลกนี้ ยามประเทศชาติมีปัญหา รัฐบาลและฝ่ายค้าน เขาสามัคคีกัน ร่วมมือกันแก้ปัญหา เพื่อให้ชาติรอดปลอดภัย แต่ประเทศไทยยามมีปัญหา เราจะเห็นฝ่ายค้าน และพรรคร่วมรัฐบาล รุมกระทืบรัฐบาลเสียเอง เราจะเห็นพรรคงูเห่า ที่เคยทรยศหักหลังทุกพรรค ที่ตนเคยร่วมรัฐบาล กลับกลายสภาพเป็น งูเห่าตัวเดิมที่พร้อมจะแว้งฉกกัดรัฐบาลทุกเมื่อแม้แต่พรรคเก่าแก่ก็เช่นเดียวกัน ได้จังหวะนายกดวงตก คนในพรรคก็กระทืบซ้ำยามหยันทันที เศร้าใจครับ กับระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในหมู่นักการเมือง อย่าเสียเวลายุบสภา แล้วเลือกตั้งให้เปลืองงบประมาณเลยครับ เพราะจะวนเวียนอยู่ในน้ำเน่าเดิมๆไม่สิ้นสุดทำไงก็ทำเถอะครับ เอาเลย ขอรับประกันว่าจะแก้ไขปัญหาโควิดได้ไวขึ้น และประเทศชาติสงบสุขแน่นอน สำหรับปีย์ มาลากุล เคยถูกตั้งข้อสงสัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าเป็นคนวางแผนในการยึดอำนาจ นายทักษิณชินวัตร โดยทักษิณออกมาพูดถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สี่เก้า ทักษิณอยู่ระหว่างหนีโทษจำคุกอยู่ต่างประเทศ ได้กล่าวปราศัยผ่านระบบวิดีโอลิงก์กับคนเสื้อแดงที่จังหวัดเชียงใหม่ว่ามีกระบวนการวางแผนยึดอำนาจเขาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีการประชุมวางแผนที่บ้านพักถนนสุขุมวิท ซึ่งทักษิณอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากพลเอกพัลลภ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สี่เก้า ทักษิณปราศัยผ่านระบบวิดีโอลิงก์กับคนเสื้อแดงอีกครั้งที่หน้าทำเนียบรัฐบาล ระบุชื่อเจ้าของบ้านที่ถนนสุขุมวิทว่าคือนายปีย์ มาลากุล โดยเชื่อมโยงขบวนการดังกล่าวไปถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งทักษิณอ้างว่าเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญที่ขัดขวางการทำงานของเขาตลอดในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้พลเอกพัลลภ ปิ่นมณี อดีตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กอรมน อ้างว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนการประชุมหารือกันที่บ้านสุขุมวิท ซึ่งมีตนกับพลเอกสรยุทธจุลานนท์และนายปีย์ มาลากุลนั่งอยู่ที่โต๊ะรับแขกภายในบ้าน นายปีได้ถามตนว่าทำให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรหายไปได้หรือไม่ตนก็ตอบไปว่าทำไม่ได้เพราะมีรปภ.จำนวนมาก คงจะต้องยิงกันเละจนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แต่สามารถทำให้ตายได้ ทุกคนก็เงียบไม่พูดอะไร ขณะนั้นพลเอกสุรยุทธ์นิ่งเงียบไม่พูดอะไร เพียงแต่นั่งเฉยๆ ไม่ได้ออกความเห็นอะไร พลเอกพัลลภกล่าวว่าการหารือในการล้มทักษิณเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นจะมาพูดเล่นๆได้อย่างไรเพราะมีการกินข้าวหารือกันถึงเจ็ดคนพูดกันว่าจะต้องเล่นทักษิณทางกฎหมายโดยมีนักกฎหมายเข้ามาร่วมประชุมด้วยในเรื่องของกกต.ซึ่งเมื่อกกต.ล้มการเลือกตั้งไม่สำเร็จก็มีการพูดถึงการรัฐประหาร ซึ่งการกล่าวหาของพลเอกพัลลภและทักษิณทำให้นายปีย์ต้องออกมาปฏิเสธเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมว่าการเชิญเพื่อนและคนที่มีความสนิทสนมมารับประทานอาหารเย็นที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วก็เพื่อให้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังเพราะต้องการทันสถานการณ์เนื่องจากมีอาชีพเป็นนักข่าวซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสกับตุลาการศาลปกครองสูงสุดและผู้พิพากษาศาลฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สี่สิบเก้า เกี่ยวกับปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองจึงได้เชิญนายอัคราธรซึ่งเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆรวมทั้งนายชาญชัยลิขิตจิตถะปัจจุบันเป็นองคมนตรีมารับประทานอาหารที่บ้านในวันที่ หก พฤษภาคม สี่สิบเก้า เพื่อคุยว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไรตามที่ทรงมีพระราชดำรัสจากนั้นได้โทรศัพท์ชวนพลเอกสุรยุทธ์พลเอกพัลลภและนายปราโมทซึ่งมีความสนิทสนมกันอยู่แล้ว ยืนยันว่าไม่มีการพูดเรื่องปฏิวัติหรือพูดเรื่องตำแหน่งไม่มีทหารอยู่สักคนจะพูดเรื่องปฏิวัติได้อย่างไรและทักษิณก็เคยมารับประทานอาหารที่บ้านหลายครั้งเพราะเคยสนิทสนมกันในช่วงก่อนที่จะเป็นนายก ส่วนช่วงเป็นนายกไม่ได้มาอาจเป็นเพราะไม่มีเวลาแต่หลังจากรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกลับจากต่างประเทศมาสองครั้งคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มาหนึ่งครั้ง อย่างไรก็ตามบทบาทของนายปีย์ที่ออกมาหนุนพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้ก็ทำให้ประเด็นที่ถูกโจมตีว่าเป็นผู้วางแผนยึดอำนาจทักษิณกลับมามีการพูดถึงอีกครั้งซึ่งทีมข่าว The Truth ได้ตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงที่นายปีย์ถูกกล่าวหาเมื่อปี สี่สิบเก้า และในการออกมาหนุนพลเอกประยุทธ์อาจจะแค่อยากมีบทบาทเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ